พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่หนึ่งร้อยสิบสี่บันทึกว่า พระองค์ทรงเป็นที่ซ่อนและเป็นโล่ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หวังในพระวจนะของพระองค์ ข้อคิดจากพระวจนะ พระวจนะของพระเจ้า หนึ่ง เป็นที่ซ่อนตัวของเรา ซ่อนเราจากมาร จากปัญหา จากความทุกข์ยาก จากความคิดผิด สิ่งเหล่านั้นหาเราไม่เจอเมื่อเราซ่อนในพระองค์ สอง เป็นโล่ของเรา ป้องกันจากการโจมตีของมารซาตาน การล่อลวงและความชั่วร้ายทั้งปวง สาม เป็นความหวังของเรา เราอาจจะหมดหวังกับคน หมดหวังในสถานการณ์ บางครั้งหมดหวังในตนเอง แต่พระวจนะมีความหวังให้เราเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ